ครับหลังจากที่เฮาพรุนกิ่งไป เมื่อวันที่15เมื่อนี้วันที่20แล้วครับ ก็ได้ครบ5มื้อครับนี่ ตาของเขาก็ กำลังสิแตก ออกมาแบบนี้แหละครับ อันนี้คือสายพันธุ์สกาล็อตตาครับ พวกนี้ก็กำลังสิแตกครับนี่ ตาเขากำลังพูลูพีรีอยู่ครับ นี่พร้อมสิแตกครับ ประมาณนี้ครับ มีเพียอยู่แล้วสิได้ล้างเพียอีกแล้วครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับส่วนหนึ่ง กำลังแตกครับพี่น้อง ตาเขาสิประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นชัดเนาะให้เบิ่งครับ ใกล้ๆครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เริ่มสิแตกตาครับ ผู้รู้ออกมาแล้วครับ แตกยอด แตกช่อออกมาครับ